สวัสดีครับเพื่อนครับมาถ่ายเพื่อนชมเนาะ sunset นะครับผม พระอาทิตย์ตกดินยามเย็นนะครับผม หลังฝนตกนะครับ มาถ่ายเพื่อนชมเนาะนะครับผมท้องฟ้าสวยเลยนะครับผมสีสันสวยงามนะครับผม มาถ่ายเพื่อนๆชมเนาะนะครับผมนะ นะครับท้องฟ้าสวยงามเลยนะครับผมนะ วันนี้มาทันนะครับผมพระอาทิตย์ตกดินเนาะ เลยมาถ่ายภาพสวยๆให้เพื่อนๆชมนะครับผมเนาะ บรรยากาศ หลังฝนตกนะครับผม มองด้านในไกลๆนู้นก็จะเป็น ทุ่งนานะครับผมที่ไปถ่ายนะครับผมครับ ต้นตาลก็ ต้นสูงก็เลยเทียมเนาะนะครับผมเนาะ จากบ้านไปนี่ก็ กิโลกว่านะครับผมเนาะ จากทุ่งนาที่ไปถ่ายคลิปนะครับผมเนาะที่มีสระน้ำนะครับที่มีสระปลานะครับผมเนาะ นี่ถ่ายจากมุมสูงนะครับบนบ้าน ชั้นสองนะครับผมเนาะ มีน้องแมวอยากเข้ากล้องด้วยนะครับผมเนาะ น้องแมวอยากเข้ากล้องด้วยนะครับผมนะ พยายามกระโดดขึ้นกระโดดลงเนาะ เดี๋ยว วันไหนฟ้าสวยๆนะครับแสง สว่างเยอะๆนะครับผมจะถ่ายชมนะครับน้องแมวนะครับตอนนี้กำลังซนแล้วนะครับผมมี4ตัวนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ พระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับผมหลังฝนตกนะครับ ตอนนี้ฝนกำลังตกเลยนะครับผมนะครับดูนะครับแนวฝนเนาะ ตอนนี้ท้องฟ้าสดใสเลยนะครับผม ฝั่ง จังหวัดสุโขทัยนะครับผมนะ ดูนะครับ จะ หมุนกล้องให้ชมเนาะนะครับผมนะ ฝั่งที่เห็นนี้ก็จะเป็น ฝั่งจังหวัดตากนะครับผม นะครับฝั่งฟ้ามืดคืนนี้จะเป็นฝั่งของตัวจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม ฟ้ามืดครึ้มเลยนะครับฝนตกนะครับผมตอนนี้นะครับผมนะ เสียงนกเสียงกานะครับ เข้าหลังแล้วนะครับผมนะ คลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผมนะที่เข้ามารับชมนะครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ